เพิ่งได้รับบทเรียนราคาแพง สิบเจ็ด บาทสำหรับมือใหม่หัดเปิดร้านบนแพลตฟอร์ม Delivery จ้า อธิบายนิดนึง ร้านหลักเราอ่ะอยู่ที่บางแสน แต่ตัวเราอ่ะอยู่กรุงเทพ ตอนนี้เราก็เริ่มเอาไอติมกับคุกกี้มาสต็อกไว้ที่บ้านกรุงเทพเพื่อจะทำการ Delivery ผ่านแอปเพราะเราวิ่งไปกับบางแสนกรุงเทพบ่อยๆ เลยตั้งใจจะเปิดจุดกระจายสินค้าที่บ้านกรุงเทพของเราด้วย ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งเราอ่ะขับรถไปบางแสน แต่เราดันลืมปิดร้านในแอป มือถือที่ไว้รับออเดอร์ก็ดันลืมไว้ที่บ้าน พอออเดอร์เข้าเราก็ไม่รู้ตัวเลยทีนี้ จนคนที่บ้านโทรมาบอกว่ามีไรเดอร์มารออยู่หน้าบ้านแล้วนะ ตอนนั้นขับรถอยู่คือได้แต่กรี๊ดในใจ รีบจอดข้างทางเปิดดู ลูกค้าสั่งสามเมนูแต่เรามีพร้อมส่งแค่เมนูเดียว โทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองล้วนๆ โชคดีที่มีน้องนั่งไปข้างๆ ช่วยโทรคุยกับลูกค้าแบบมือโปร แถมลูกค้ายังใจดีไม่เหวี่ยงไม่วีนเข้าใจเราทุกอย่างขอบคุณมากๆเลยนะคะ สุดท้ายหลังจากที่ระบบหักโน่นนี่ไปแล้ว และโอนคืนลูกค้าส่วนที่จ่ายมาเกินเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเข้ากระเป๋าตังค์ตัวเอง สิบเจ็ด บาทค่ะ สิบเจ็ด net net สิบเจ็ด ที่ไม่ใช่กำไรด้วยนะ ถือเป็นบทเรียนจากความไม่รอบคอบของเราเอง สุดท้ายแล้วก็ต้องขอโทษพี่ไรเดอร์ที่ทำให้เสียเวลามารอนานในวันนั้นด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ